เอาล่ะนะจุดจุดนี้เราก็มาอยู่กับผมนะ Accelerater นะครับ แล้วก็มาอยู่กับเกม Scribblenauts Unmasked นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเล่นอันนี้ไอ้ที่เมือง Central City กัน ภารกิจที่เมือง Central City ก็จะเป็นเรื่องของแฟลชนะ แฟลชผู้ซึ่งมีพลังแห่งความเร็วนะจ๊ะ Central City บ้านของแฟลช นี่ตัวผมล่องหนมันก็เลยเป็นอย่างนี้ โอ้เขาเร็วมากๆ อยากวิ่งแบบนี้ได้มั่งอะแม็กเวลใช่ไหม ฮอลได้บอกว่าคุณน่าประทับใจขนาดไหนใช่ไหมวะ เขาบอกว่าคุณนั้นได้ช่วยเขาต่อกรกับซิเนโตและ จริงใช่ไหม ที่เพื่อนอะไรไม่รู้ ใช่กรีนแลนเทิร์นและฉันเป็น อะไรก็ไม่รู้ วิ่งเร็วจัง โทษทีนะฉันแค่ hectic hectic เล็กๆ แต่ว่าฉันต้องการ conserve พลังของฉัน ฉันจะวิ่ง ในงานกุศล อ๋อ ฉันไม่แน่ใจว่าใครจะมาวิ่งแข่งกับฉัน โอ้โห คนที่จะมาวิ่งแข่งกับมันต้องเป็นผู้ร้าย <laughs> ไม่ก็คนที่วิ่งเร็วมากๆ ใครหนอ โอ้ ฉันไปดูได้ไหม แน่นอน ข้างๆสนามนะ ฉันจะ ฉันจะอยู่ข้างๆ คอยจัดการด็อกเตอร์เกเกอร์ให้ถ้าถ้านายต้องการ ฉัน ฉันวิ่งได้เร็วมากนะ ฉันจะดีใจมากถ้าคุณ ถ้าคุณช่วยฉันอยู่ที่เมืองนี้ ฉันมีพลัง super fast แต่ว่าฉันไม่สามารถไปที่ไหนได้อย่างรวดเร็ว หมายถึงวาร์ปได้ใช่ปะ หรือคุณจะไปที่งานแข่งตอนนี้ ก็ได้ อ๋อ มันบอกว่าเราจะช่วยเหลือผู้คนในเมืองนี้หรือว่าจะไปงานงานแข่งก็ได้ มันพูดอะไรไม่ได้ดู แบรี่ แบรี่อะไรเหรอ อ๋อ แฟลชมันชื่อแบรี่นี่เองนะ ตอนนี้ช่วยคนก่อน make a play อ๋อ มันต้องการ มันต้องการที่ที่จะลงจอด landing landing land เอา field เอาอะไรที่มันนุ่มๆ grass grass อย่างนี้ป่าวะ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็น grass อ๋อ อะไรเนี่ย เออ ช่างเหอะ ผ่านแล้ว แล้วอันนี้ bring me to the อ๋อ มันต้องการให้เราไปส่งอยู่ที่นี่สินะ I want มันอยากได้ super pet สัตว์เลี้ยงสุดพิเศษ งั้นก็เอา Big Lion อ่ะ เอาไป เฮ้ย ไม่ใช่ Dismount แปลว่าลงสินะ เอาไป ไม่ผ่านเหรอ เอา เอา เอาดิ ทำไม เขาไม่เอาแล้วก็เอาแบบว่า ไอ้ Rainbow Penguin นะฮะ นี่สัตว์เลี้ยงสุดพิเศษ bird เอาไป เอา ไม่อยากได้เหรอ ไม่พิเศษพอใช่ป่ะ ยูนิคอร์น ได้เปล่า เออ ช่างมันเถอะ เราไม่ต้องสนใจ The line has been cut to my จะได้ connect อ๋อ เราต้องต่อสาย สายอยู่ไหนทีเนี้ย ไอ้ line มันบอกว่าเราต้องต่อสายอันนี้เข้ากับตู้โทรศัพท์ เอ้ย เสาไฟ attach อ้าว ไม่ใช่ อยู่นี่ attach เอ้า แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ อันนี้ โอเค ต่อ เสร็จแล้ว ผ่านแล้ว แล้วก็ส่งมาที่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว ผมทำอะไรผิด ผมทำอะไรผิด ผ่านแล้วช่างมันเถอะ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว อยากตายเหรอ อ้าว นี่ใครอ่ะ ชีซีชีเชอร์ ชีเชอร์ ใครก็ไม่รู้ อ๋อ ชาเชีย อันนี้ต้องการ This toy ball we need a hero to show up มันต้องการฮีโร่งั้นเอา แบทแมน เออเออ แบทแมน of Arkham คือใครอ่ะ ผ่านแล้ว ใช่ไหม ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว แล้วนี่ใครเนี่ย ปืนอะไรอยากได้วะ สตีล นี่ กูได้ปืนมึงมาแล้ว เฮ้ย พวกนายตีกันทำไม อย่าตีกันดี เออ เลิกตีกันแล้ว โอเค ฉันต้องการ sparring buddy sparring คืออะไรอะ sparring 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 อะไรวะ ปลาไหลเหรอ โอ้ ไม่ได้ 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 โอเค โอเค ผ่านแล้วยัง นี่เรามาทำภารกิจกันเลยดีกว่า Starlight Flash ปะทะ Professor Zoom ใครวะ ไม่รู้จัก ทำไมผมกดไม่ได้ล่ะ อ้าว ทำ อ๋อ ได้แล้ว ใครคือซูมผมไม่รู้จักนะ อ๋อ คนที่มีพลังเหมือนแฟลชนี่เอง เฮ้แม็กเวล ยินดีต้อนรับสู่งานการกุศลนะ ยินดีที่นายทำได้ มาได้ อ๋อ คู่ต่อสู้ของเราคือ Professor Zoom เขามักจะมีพลังความเร็วเหมือนกับฉัน ฮะ เธอคงจำคู่หูของเขาได้นะ อืม ฉัน ฉันจะไป เอ้ย ฉันเข้าร่วมด้วย เหมือนกับที่ Doppelganger ทำได้ไหม อ๋อ ฟังดูดีนี่ อ๋อเหรอ เราต้องขี่หลังมันเหรอ กระโดด เอา ลาย นี่เราจะช่วยแข่ง เย่เย่ โอเค ยินดีต้อนรับทุกคน อ๋อ บูโตโกเป็นกรรมการ อันนี้คือคนเชียร์ใช่ไหม พวกมึงเป็นอะไรมากมายปะเฮ้ย Hi everyone I'm your ฉันเป็นกรรมการของพวกนายนะนะ นี่ นี่ โอ้ นายคนนี้ โอเค สาวๆสวยๆทั้งหลาย และ และคนที่หล่อน้อยๆกว่าฉัน นี่คือกติกานะ งานนี้ อ๋อ วิ่งไปได้ครึ่งทางแล้วก็กลับมาที่เส้นชัยนี้ ใครที่ถึงเส้นชัยก่อนชนะ วันงาน อ๋อ รางวัลนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ส่องประกาย ที่ฉันพบเจอ อ๋อ สงสัยสงสัยจะเป็นดาวเราแน่เลย เราจะต้องไปเอารางวัลนั้นมา และจำไว้นะห้ามโกง ฉันดูอยู่ ได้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  เอาอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ วิ่งแล้วก็ไม่บอก ทำไงอ่ะ เราต้อง super fast ดิ super fast แล้วก็ อะไรอีกดี เอาแค่นี้แหละ แหมไอ้นี่ช้าเดี๋ยว slow แม่งเลย <laughs> super slow แล้วก็ไม่ได้เหรอ slow โอเค slow โอ้ย เราติด อะไรขี้โกง ขี้โกง มันคืออะไรยางมะตอยใช่ไหม ทา ทาคือใครอ่ะ แฟดกำลังติดอยู่ เราต้องยกเขาออก งั้นเราก็ต้องใช้วิ่ง นะ เออ ไปแล้ว โอ้ย มันวิ่งนำเราไปแล้วน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น มีเมฆด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหนาวจังเลย อ้าว แล้วเราก็ต้องการ การอะไรดีอะ ไฟ ทอร์นาโด ทอร์นาโด ต้องการอะไรก็ไม่รู้ นี่ ช่วยได้ไหมเนี่ย ถามจริง เย่ จัดการได้แล้ว มันนำเราไปแล้ว ไม่นะ ไม่นะ เราต้องไปถึงก่อน โอเค เกิดหมอกอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ อ๋ออ๋อผมกำลังงงอยู่ มันทำอะไรกันอ่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะ เอ้า มันไปไหน เอ้า อ่านไม่ทันอ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะควบคุมพลังตัวเองไม่ได้มั้ง และผู้ชนะก็คือ แฟดและแม็กเวล โอ้ เร็วจริงๆเลย ทำได้ดีมาก ผู้ชนะ เออ ฉันภูมิใจในตัวคุณค่ะ แบรี่ และนี่คือรางวัลของคุณ นี่ไงดาวเราผ่านแล้วผ่านแล้ว เฮ้ย กระโดดเลยมากมายเฮ้ย <coughs> ฟังนะแบรี่ ใช่ อะไรเหรอ ฉันอยู่ในอนาคต อ๋อ ฉันอยู่นี่เพื่ออนาคตของเรา คุณและจัสตินลีทุกคนต้องการความช่วยเหลือจากเด็กหนุ่มคนนี้ และน้องสาว น้องสาวหรือพี่สาวก็ไม่รู้ เออ เอาสตาร์ไลท์กลับคืนไปซะเถอะนะ ถ้าคุณทำไม่สำเร็จ อนาคตมันหมายถึงอนาคตของเราเลยนะ ฉันเข้าใจแล้วบูสเตอร์ ขอบคุณนะ คุณเป็นคนดีจริงๆ ใช่ ฉันรู้นะ โอเค ดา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 กลัว ขอบใจสำหรับความช่วยเหลือนะแม็กเวล ทำงานได้ดีมาก ในการช่วยแฟดชนะ น้องชายหรือพี่ชายวะ ฉันภูมิใจในตัวคุณที่ไม่โกงในในงาน ขอบคุณนะลิลลี่ คุณ อ๋อ เธอสามารถมาช่วยเหลือผู้คนในเมืองนี้ได้เสมอนะ ผ่านแล้ว ไป ไปเล่นด่านอื่นกันเถอะ